น้องกูเสือไทยใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
น้องกูเสือกีตาร์
เจ้าพี่
ล้อเล่น
ชื่อท่าทางจะไม่ดี
ชื่ออะไรบอกเข้าไป
หม่อมฉันศรีประภาเพคะ
ศรีประภา
ฝ่าพระบาท
ชื่อเล่นหม่อมฉันแตงโม
กระหม่อมคิดว่าพญาทรงธรรม แอบมองน้องสาวของพระองค์ท่านอาจจะดีใจปฏิพัทธ์รักนางก็ได้พระเจ้าค่ะ
ไอ้โตโน่ มึงอย่าพูดจาเช่นนี้ พญาทรงธรรมกูรู้จักนิสัยมันดี
ประธานอภัยให้กระหม่อม
ไอ้คนนี้มันไม่เจ้าชู้หรอก เด็กเจ้าคนเดียวนั่นแหละกล่าวหาคนอื่นไปทั่ว
ฝ่าบาท
เจ้าพี่
กระหม่อมไม่ใช่คนเจ้าชู้ในเรื่องฝ่าบาท
อย่าพูดเช่นนี้เลยเพคะ
ขอเดชะด้วยค่ะ วันนี้กระหม่อมท่านมาขึ้นเฝ้าพระองค์เพราะว่ามีเรื่องจะกราบทูลด้วยค่ะ
ว่ายังไง
ที่พระองค์ใช้กระหม่อมท่านไปติดป้ายหมายประกาศไว้ว่าหากไม่ว่าใครต้องการจะเที่ยวเล่นในวังหลวงในคืนวันลอยกระทงแล้วก็ มีดเล่มเขมานห้ามพกติดตัวมา หากไม่ว่าใครฝ่าฝืนมีโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากพญาทรงธรรม อีกไม่กี่เวลาข้างหน้า ก็จะถึงพิธีการลอยกระทงแล้ว ข้าพเจ้าพระเจ้าเสือไทยเสด็จไปเป็นองค์ประธาน
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
อยากจะรู้ ว่าในสถานที่นี้นะมีใครต้องการจะไปกับเราหรือไม่ จะเฉย ว่ายังไง
ขอเดชะเก้าหม่อมฉันคงจะไปกับพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ไปกับเราไม่ได้
ใช่พระเจ้าค่ะ
อ้าวแล้วท่านจะไปไหน
เดี๋ยวเก้าหม่อมฉันน่ะจะไปทำกระทงขายพระเจ้าค่ะ
จะไปทำกระทงขายในงานเนี่ยนะ
ใช่พระเจ้าค่ะหารายได้เสริม
ดีดีแล้วเองไงโตโน่
พระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
จ่าเฉยไปไม่ได้แล้วเหลือเองจะไปหรือเปล่า
เห็นทีกระหม่อมจะไปกับพระองค์ท่านไม่ได้เช่นกันพระเจ้าค่ะ
ทำไมไปไม่ได้อีกวะมึงจะไปไหน
กระหม่อม ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปขายโคมลอยที่ริมสระพระเจ้าค่ะ
จะไปขายโคมลอย
เงินเดือนยังได้น้อยอยากหารายได้เสริม
เองสองคนนี่ ไม่มีแก่นสารไม่มีประโยชน์เลย
ฝ่าบาทอย่าโกรธกระหม่อม
หารายได้เสริม
พญาทรงธรรมท่านไปไหนเนี่ย เดินบ่อยครั้งครับ
จะไม่ไปกับเราจริงๆใช่ไหม
ไม่ไปพระเจ้าค่ะ
น้องหญิงเจ้าจะไปกับพี่หรือเปล่า
หม่อมฉันขอติดตามเจ้าพี่ไปด้วยเพคะ
มันต้องอย่างนี้พญาทรงธรรม
พระเจ้าค่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมสองคนนี้เนี่ยไม่มีสาระอะไรเลย
ไม่มีสาระเลยแย่มาก
เจ้าน่ะเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่แล้วจะไปกับเราหรือไม่
พระเจ้าค่ะ เพื่อความภักดีกระหม่อมท่านตอนนี้บอกทหารทุกคนให้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วพระเจ้าค่ะ
แสดงว่า
ไปแน่นอน
ไปลอยกระทงกับเราเหรอ
ไปเก็บเหรียญในกระทงพระเจ้าค่ะ
ไปเก็บเหรียญในกระทงเนี่ยนะ
พระเจ้าค่ะ
ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอ้าว ไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันดีเจ้าจะไปไหนข้าพเจ้าไม่ว่านางข้าหลวงก็เหมือนกันถ้าคนหนึ่งคนใดอยากไปตามลำพังข้าพเจ้าไม่ว่า แต่ถ้าจะตามไปปฏิบัติเราพระเจ้าเสือไทยก็ขอให้ตามเราไปที่ท่าน้ำหลังเมืองได้เลย น้องหญิงไปกับพี่
เชิญเสด็จพระยาฝ่าบาท อย่าหายใกล้กัน ไปด้วยกัน
วันนี้วันเพ็ญเดือน12เราผู้ ครองประเทศ พระจอมดิลก ปกเกต จะออกจะเขตสถาน ไปกราบพระแม่ คงคาเพื่อขอขมา ให้ ลูกๆทุกคนน้อมมา พบสนุกรวมถึง ลูกๆหลานๆวันนี้เป็นวัน ลอยกระทง เสด็จเป็นองค์ประธานไปกับพี่
ฝ่าบาท